อะไรจะแซ่บขนาดนี้ค่ะทุกคนค่ะเชอรีนค่ะกับเพลงแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรเกิดอะไรขึ้นต้องติดตามค่ะเพิ่งมาใหญ่มาเสิร์ฟแล้วค่ะ อ่ะมันก็มีGAT PAT ในการเชื่อมโยงได้เพราะว่าอะไรล่าสุดใช่ไหมคะสาวเชอรีนค่ะก็คือเพื่อนเขาเนี่ยลง IG story แล้วก็แท็กเชอรีนมาพร้อมกับแฮชแท็กนี่เลยพร้อมกับคำพูดที่ว่าขอเพลงที่เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้หน่อยค่ะแล้วเพลงที่เขาร้องกันคือแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรที่จำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจยืนยันว่าแค่เพื่อนกันเธอบอกกับฉันเป็นเพื่อนอะไรสุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจัง อ่ะซึ่งงานนี้เราต้องใช้GAT PAT ในการเชื่อมโยงนะคะว่ามันเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เปล่าเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปก็คือมีที่เราเล่าข่าวไปนะก็คือทุกคนสามารถไปดูในช่องเราได้ในเรื่องเกี่ยวกับไฮโซท่านหนึ่งที่เป็นนักธุรกิจที่ไปนั่งรถปอร์เช่กับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วดาราสาวคนหนึ่งแล้วก็คือเกิดเหตุการณ์แบบ มาดื่มมา drink แล้วไม่ยอมลงมาจากรถมาเป่าแอลกอฮอล์จนทำให้แบบไปด่าตำรวจต่างๆนานาจนแบบว่าตำรวจต้องแจ้งจับต่างๆนานามันจะ GAT PAT เชื่อมโยงกับคนนี้หรือเปล่าเพราะว่าคนเนี้ยเราก็เล่าอดีตให้ฟังแล้วเราเล่าประวัติให้ฟังแล้วว่าเขาคือสามีเก่าของคุณเชอรีนแต่ว่าคุณเชอรีนก็บอกว่า หลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่เกี่ยวกันแล้วนะจ๊ะแต่ว่ามันก็มีนิดนึงละไม้อ่ะ แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆเพลงนี้มานะจ๊ะช่วงนี้ก็คือรับไม้ต่อกันโป๊ะปะโป๊ะปะอย่างเงี้ยเลยค่ะทุกคนที่เห็นยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์กันได้ตรงนี้นะคะแล้วก็กดติดตามเผื่อมาใหญ่ไว้ด้วยนะจ๊ะขออนุญาตปิดหน้าเพื่อนของคุณเชอรีนนะคะแต่ว่าแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆเหมือนคุณที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร